ช้ดีมากสำหรับคนที่ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
คุณจะทำต่ออีกแล้วเหรอ
ไม่ยกกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นตัวโบท็อกแบบ มันเป็น วิวัฒนาการใหม่ของอีลามาสกานะคะ เดี๋ยวเรากลับมากินเนาะ
นั่งรถ
โอเคค่ะต่อมาปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะมา contour หน้ากันก่อนนะคะ
จอด
วันนี้ใช้ The Balm นะคะอันนี้บาฮาม่ามาม่านะคะหลังการบินไทยค่ะ620ก็ต้อง contour หน้าให้มันดูมี shape หน้าก่อนตามที่เราเคยบอกกันไว้เนาะ เพราะว่าพี่เป็นคนหน้าใหญ่ ห <laughs> น้าอ้วนหน้าเหมือนกระบังข้าวหมานะ <laughs> ก็เลยแบบว่าต้องมา contour ให้มัน contour ให้มันเป็นแสงเงาก่อนนะคะการ contour สำคัญเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ต้องเยอะเนาะเห็นไหมมันก็ดูแบบว่าหน้าดูแบบมี shape เรียวขึ้นนะคะ โอเคต่อมาปุ๊บเนี่ยวันนี้พี่ใช้ E2D นะคะเป็น อย่างนี้ค่ะเป็น Eye Primer นะคะเป็นวิงวิงนะคะ
ถ้าผลเอ็กซเรย์มีปัญหา ฉันจะไปที่โรงพัก แล้วก็ให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
นะคะ ก็อันนี้เลิศมากนะคะ120 บาทถ้าซื้อที่เกาหลีเนาะ
ไม่งั้นบรรดาขยะ
เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้นั่นมาขายนะคุณน้องเตรียมตัวถ้าใครอยากได้บอกพี่นะนี่เป็นเงาเงาของ E2D ที่เป็นกลมๆแบนๆนะคะวันนี้พี่โยใช้ที่ทาตาของ
ฉันว่าคุณ
นี่ค่ะ
จักรยานมานี่
มันหมดละพี่ชอบมากมันวิ้งมากนะคะของVOV นะคะ
ผมตั้งใจว่าจะติดรถเข้ากรุงเทพไปหาทำงาน
เราลงเป็นสีขาวก่อนเนาะ
เข้ากรุงเทพ
ลงสีขาวให้ทั่วก่อนโหนกคงโหนกคิ้วมันเป็นสีขาวที่วิ้งแบบสุดๆสุดพลังมากคือหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะจะบอกว่ามันไม่ใช่ของ VOV ซะทีเดียวมันเป็นของอะไรวะ
ก็นอนพักไปไง
อะไรสักอย่างยี่ห้ออะไรไม่รู้ตอนพี่อยู่เกาหลีพี่ซื้อมาทุกวันนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลยคือแบบยังฝังจิตอยู่ไง
ไปสนุก
โอเคค่ะต่อมาวันนี้เราจะทาตาด้วย
คุณพักผ่อนก่อนดีกว่านะ
แป๊บนึงนะคะ
จริงๆก็ทำ
เราจะทาตาด้วย Bobbi Brown นะคะสี bronzer นะคะ
ผมไปพักที่
เป็น เขาเรียก shimmer brick อย่างนี้นะคะ เราใช้สีถ้าใครไม่มีไม่ต้องใช้ตามนะคะเราใช้สีน้ำตาลนี้เลยนะคะคุณน้อง
โอเคค่ะ คุณจะให้ฉันไปส่งคุณที่ไหนอะคะ
เหมือนที่เนี่ยทำไมพี่ถึงต้องยกงี้เนาะพี่ต้องการให้น้องเห็นไง นะคะ ฝนเนาะ
ครับคุณย่า
เห็นไหมพี่จะต้องทำค่อมอย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่า
จะคิดถึงแล้วสิครับ
ย่าก็คิดถึงลูกสาว
สไตล์นะจะต้องค่อม
แหมนึกว่าจะลืมย่าซะแล้ว
ผมไม่ลืมหรอกครับคุณย่าแต่คุณย่าก็ต้องลำบากทำอาหารหลายอย่างนะครับมีอะไรเนี่ยไว้ใจได้ครับ
นะคะ มา
แล้วเจอกันครับ
เราเขาแต่งไปบางคนก็ทำอย่างนี้ไม่ใช่หรอแบบแต่ง
คุณจะไปหาคุณย่า
อะไรอย่างงี้
ถามเจ้าของบ้านเขาหรือยัง
แต่คุณพี่ไม่อะค่ะเอาแบบว่าธรรมชาติเลย
ถ้าผมไม่หานะผมก็ต้องแอบคุยกับคุณย่าไม่ให้คุณรู้สิ
โอเคต่อมาปุ๊บนะคะแป๊บนึงนะโอเคเราลงสีน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราลง palette เป็น ของ Bobbi Brown นะคะเป็นeye palette ที่มันเป็นสีโอ๊ย <laughs> เป็นสีนูดอย่างนี้นะคะ เราใช้สีน้ำตาลเข้มนี่นะ โอเค เนี่ย เห็นไหมเราก็ค่อยสะกิดเนาะ
ฝ่ายของแสง
ตรงปลายตา สังเกตไหมว่าโทนนี้จะวิ้งหนักมากเพราะว่าเราต้องการไปงานแล้วแบบว่าให้มันดูวิ้งวิ้งนะคะสำหรับน้องๆที่ถามว่าเฮ้ยหนูไม่มีเครื่องสำอางแบบพี่ก็ไม่ต้องซื้อตามทุกอย่างนะคะคุณน้องมันเปลืองตังค์ก็เอาตังค์ไปเอาไปซื้อที่อย่างที่เรามีนะคะแต่ว่าเครื่องสำอางดีๆเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายๆเนาะอย่างลิปสติก
คือบางทีในแทน เผลอไป มันก็มีบางมุมที่เราอยากจะเห็น
Tom Ford เนี่ยแท่งหนึ่งแพงมากแต่พี่ก็บอกเฮ้ย
จะมีความจริง สี่
พี่ชอบแล้วแบบว่า คือพี่เห็นไหมหลับตาแต่งเลย
ติดอะไรเนี่ย
คือพี่ฝันมานานแล้วพี่อยากได้มันอะไรอย่างงี้นะคะพอมันมีสีที่เราต้องการเราก็ซื้อเลยอะไรอย่างงี้นะคะ
ดี มันก็ข้าม
เห็นไหมเราจะเน้นหางตานะแต่ละครั้งที่พี่โยแต่งหน้าโทนน้ำตาลเนี่ยทุกครั้งจะไม่เหมือนกันนะคะก็คือครั้งนี้พี่
ทำไมเราจะต้อง
น้ำตาลแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า
ไม่รู้นะ
จิก นิดนึงนะคะ
เรื่องก็ต้องขึ้นอยู่กับเองว่า
วันนี้เราจะเน้นการทาตาเนาะ
เราแคร์เขามากแค่ไหน
หัวแปรงฟูๆหน่อย
แล้วทำไมเขาถึงเป็นฝ่ายข้ามมาก่อน
โอเค
ทำไมคุณจะต้องข้ามไปก่อนด้วยล่ะ
แล้วก็ พอเราลง ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้สีเมื่อกี้ที่พี่โย ชอบนะคะที่พี่โยวิงวิงเนี่ยนะคะสีวิงวิงอันนี้นะคะ
ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะคอยตีตามวิ่งตามแสงเรา
มาลงตรง
ฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ลงตรงหัวตา นะคะ
จริงๆก็ชอบเขาอยู่เหมือนกันไม่ใช่
เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนึงเนาะ โอเคค่ะเราก็ลงสีตาแล้วนะเห็นไหมมันจะดูวิงวิงนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะคะแล้วก็ลงสีขาวของสี light ของ Mineral Skin Finish สีพวก Mineral Skin Finish นี่เลิศจริงๆนะคะคุณน้องเดี๋ยวพี่ไปได้มาอีกหลายอันแต่สีที่เลิศไอ้ที่ขาวที่สุดก็คือสี light พี่จะชอบใช้มากนะคะ จะช่วยเป็นไฮไลท์แล้วก็ทำให้หน้าสว่างขึ้นวันนี้เราใช้อายไลเนอร์ของ Bobbi Brown นะคะ สี Black Link นะคะเป็นสีที่ดำที่สุดนะคะของ MAC ไม่เลิศพูดตรงๆ Bobbi Brown เลิศกว่า
ถ้าอย่างนั้นคุณรับปากฉันได้ไหมล่ะว่าจะไม่มาขัดเรื่องฉันกับคุณแสง
นะคะ ก็กรีดทับรอยเลย
นี่คุณจะให้
วันนี้พี่โยไม่ได้แปะสกอตเทปนะเพราะว่า ก็แล้วแต่ลุคเนาะแล้วแต่แบบอะไรเงี้ย
แล้วว่ามันเป็นแค่เรื่องงานมันไม่ได้มีอะไรเกินเลยนี่คุณไปฟังเอเมรีฉันว่าฉันไม่เอาเขาแลก
นะคะ เห็นไหมตาก็จะโตขึ้น นะคะจี้มันเป็นเจลอายไลเนอร์นะคะถ้าเจลอายไลเนอร์ของอันนี้ใช้ไม่ได้ก็ Mistine ได้นะคะ Mistine ก็ดีสำหรับคนที่แบบว่างบน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาขึ้นมาอีก step นึงก็คือของMaybelline นะคะวันก่อนไปซื้อมา300กว่าบาทนะคะเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีเนาะ มากันอีกนิดนึงนะคะดินสอ NYX นะคะสีขาว แบบนี้เนาะ แล้วก็เขียนอย่างเงี้ยข้างในนะคะ เห็นไหมคะ120 บาทค่ะ แล้วพอเราเขียนปุ๊บหน้ามันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้อายไลเนอร์นะคะจุ่มอายไลเนอร์ครีมเมื่อกี้นะคะใช้แปรงชูอันนี้นะคะ ก็กรีดอย่างเงี้ย
บอกหมดแล้วใช่ไหม
เนาะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะติดขนตาปลอมนะคะ มีคนถามเรื่องขนตาล่างนะคะเดี๋ยวโยใส่ขนตาล่างให้ดูนะคะ นี่นะคะ
พูดสักคำที่แทนความจริงจาก
เรากรีดอายไลเนอร์ทับรอยเห็นไหม ดูใกล้ๆอย่ากลัวนะคะ แต่ต้องการให้ทุกคนเข้าใจเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย
การมีเป้าหมายที่ชัดเจน
นี่
เปลี่ยนพลัง
ตาก็จะดูแบบว่าเบอร์เบอร์ลอยๆนะคะ แล้วก็เราก็ใช้กากเพชรของ Urban Decay ซึ่งเป็นกากเพชรที่วิงที่สุดแล้วในโลกใบนี้นะคะ
รอบตัว
ก็คือ
พบทุกความสำเร็จในหนึ่งเดียวกับยนตรกรรมสุดหรูระดับ
มาทานะคะ
Masterpiece All New Nissan TN
เดี๋ยวเราเขียนคิ้วแล้วมาดูปัดแก้มกันอีกทีนึงเนาะ แป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะ เราเขียนคิ้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาปุ๊บเนี่ยเราจะมาปัดแก้มกันนะคะ เขียนคิ้วไลท์ดั้งเรียบร้อยแล้วไฮไลท์นะคะ ปัดแก้มวันนี้โยใช้สีของเป็น MAC Limited Edition นะคะ เป็นรุ่นที่เป็นออกมาใหม่นะคะ เป็น Mineral Blush นะคะ ชื่อสีว่า Turn to Love อ่ะ Trend Race to Love อะไรประมาณนี้แหละเนาะ เราก็มันเป็นสีนูดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าคือเราแต่งตาเยอะแล้วเราก็ปัดแก้มเป็นนูดๆมุกๆเงาๆสีโอรสโอรสส้มๆเนาะ
เรื่องเนี้ย
อาจจะไม่ชัดมาก
ค่ะ คุณแมรี่จะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอคะ
นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน 2 เฉดสีปากให้ดูนะคะ
ฉันรู้แหละว่า ยิ่งปล่อยให้มันตกจากที่สูงเท่าไหร่ เวลาตกมันจะยิ่งเสียงดัง แล้วก็จะยิ่งเละมากเท่านั้น
ตลับมันจะเป็นสีแบบทองๆหน่อยสวยอ่ะ
แต่ก่อน
นี่พี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เองไงที่ว่าเดี๋ยวจะมารีวิว เดี๋ยวจะรีวิวคลิปต่อไปนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปปุ๊บนะคะ เราใช้สีปาก ก็ใช้สีปากของรุ่นเดียวกับเขาเลยค่ะ เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ชื่อสีว่า You Are Got It นะคะ You Are Got It นะคะ เป็นสีแนวแบบมุกมุก มุกซึ่งอ่อนซีดป่วยมากๆ ป่วยสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่โยเราทำนี่ค่ะ ปกติแม็กเนี่ยลิปสติกเขาจะเป็นสีเงินๆใช่ไหมแท่งอ่ะเนี่ยค่ะ แต่นี้จะเป็น Limited Edition จะเป็นสีทองนะคะ
เนี่ย
สีจะเป็นมุกๆอย่างนี้
ขุมทรัพย์ที่ไอ้ด็อกเตอร์
มุกชมพูสวยมากอ่ะ
แต่มันก็ไม่ต้องกรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองมาซื้อเหมือนพวกของแพงๆที่มีคนเอามาขาย
ไหม นะคะ
ก็เอาเป็นว่า จัดการตามที่บอกแล้วกันกำนัน
เสร็จปั๊บเราก็ใช้สีนี้ค่ะ Soft and Gentle นะคะ Mineral Skin Finish นะคะ Soft and Gentle เป็นสี มุกๆเงาๆเหมือนกัน ปัดทั้งหน้าเลย
ที่คน
มุกอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
มันจะทำให้หน้าเงาๆเนาะ
พอใจตามที่คุณเหนือเทพต้องการแน่นอน
มันไม่ใช่คล้ายกับโทนที่พี่รีวิวแต่งหน้าไปวันก่อนนะคะเพราะว่านี่รายละเอียดมันจะเหมือนเยอะกว่า
ชื่อของมัน
คือในลักษณะอันนี้คือเราจะไปงานเราจะไปแบบว่า อะไรอย่างนี้นะคะสมมติถ้าเรารู้สึกว่ามันป่วยมากลิปสติกเราก็ทาลิปสติกสีอย่างนี้เข้าไปนะคะสีHoney Love นะคะ ให้มันป่วยแต่ป่วยไม่มาก <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแบบว่าเก๋ๆไปงานแบบว่าเปรี้ยวๆกันนะแบบคือมันจะดูไม่ได้เหมือนนาง